โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวกันด้าชาวพีบีชาวไวแบงค์ชาวซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่าน
โอเคครับก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวคอน
เฮ้ยมานี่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 
ชาวโซเยต
เฮ้ย
ชาวโซเยอร์
มานี่
เฮ้ย ใจเย็น
เอาไง
คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะพาเปียกเนี่ยมาดูบ้านอีกหลังหนึ่งของพี่
ใช่
คือเห็นไหมครับเนี่ย ดูครับบ้านของพี่เองรู้มึงฟังจ้างอะไร
ใช่เหรอ สร้างมาเท่าไหร่
อ๋อสร้างมารู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่
สี่ร้อยกว่าล้าน
โอ้ไอ้พี่มุ้งมีปัญญาเหมือนเขาไหมอ่ะ
โอ้กูไม่ได้วิญญาณนะ
อันนี้พูดจริงไม่ได้ไม่ได้ปากตอแหล
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝากดูลำโบด้วยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปดูให้
เออเฮีย
เออ
โมเดลเหรอ
บ้านบ้านสี่ร้อยล้านและไอแปดมีอะไรนะ
มือสองช่วงล่าง
เออ
ได้เว็บเรา
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนเว้ยทุกคนก็คือจริงๆอ่ะบ้านหลังเนี้ยผมต้องจัดวันเกิดของดิวคือเมื่อวานนี้
แม่งเจอตัวร้ายอ่ะ อืม
คือผมจองบ้านหลังนี้ไปใช่ไหมครับทุกคนแล้วมันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือบ้านหลังนี้เขารับคนได้แค่ยี่สิบห้าคนนะครับแล้วตอนนั้นอะตามจริงอ่ะมันครบแล้วเว้ยแต่เพื่อนผมมาน้องผมมาก็คือปาล์มกับมาลีและจริงๆอ่ะมันไม่พอใช่ไหมครับแล้วผมก็
ยี่สิบห้า แล้วก็พีอาร์ด้วย
ใช่
แล้วผมก็เลยต้องโยกบ้านนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ผมไม่ได้คืนตังค์ผมก็โยกมาอีกวันหนึ่งจำเป็นก็ต้องมาวันนี้แต่ว่าเพื่อนผมไม่อยู่แล้ว
ใช่ไม่เป็นไร
ผมบอกให้เพื่อนผมอ่ะผมบอกเพื่อนขออยู่อีกวันหนึ่งได้ไหมแล้วรู้ไหมครับวัยรุ่นภูเวลาพัทยาเขาเช่า
อ่าตัวร้ายเขาเรียกตัวร้าย
ไม่ฟังเขาเช่าบ้านทีแบบหลักแสนอะ
ใช่แต่แต่โคราชไม่สองสามพันไอ้เหี้ย
แสนสองอะ โอ้โห
เดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่เหมือนพัทยามันรู้ป่ะนั่งรถเลยมาหมอชิดมา
ทรงเออ่ะ เออ โอ้โห
ทำตัวไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงว่าเขาเกิน
อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูบ้านนะครับคือจริงๆ
โยเป็นไร
ไอ้เปียกฟังกูนะเมียกูไม่มาแฮงดิวไม่มาแฮง
อ่า อ่าอ่า
แล้ววันนี้เหลือเหลือตัวร้ายแล้วเชื่อไหมทุกคนบ้านหลังเนี้ยผม
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่นะแจ้งพยาไปดิ
เออ
โทรเลย
แล้วรู้ไหมทุกคนบ้านหลังเนี้ยมีแค่ไม่สิบห้าคนอ่ะแล้วมาอยู่กันนะคือละแสนนะทุกคนแสนสองอ่ะคือจริงๆผมก็ไม่ได้อยากมานะเพราะว่ามัน
ตัวครับเดี๋ยวเอามาสามคนนะ
ก็ใช่เพิ่มอีกสี่เพิ่มอีกสี่
น้องๆเลยโซดา
ไม่ใช่
วางสายแล้ววางสายแล้ว
คือจริงๆผมผมอยากนอนอยู่บ้านนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันเช่าไปแล้วคือแล้วเขาเราคือ
อ่า อยากมาก็อยากมาพี่คิงไม่ต้องอ้างบอกอยากนอนอยู่บ้านหรอกเนาะจริง
เออ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูฟังก์ชันในบ้านนี้นะครับคือค่อนข้างเยอะสระน้ำก็สวย
โคตรชิวอ่ะ
ซ้อมเป็นเสียซ้อมเป็นเสีย
เฮ้ยวัยรุ่นไหนเนี่ยวัยรุ่น
คุยล่าปะเนี่ย
ลูกพูดเวลาครับ
ไม่ใช่
เบาหวานเฮ้ยมันจะเปิดทำไมหยก
วัยรุ่น <laughs> มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้เดี๋ยวผมพาดูห้องห้องก่อนนะห้องโคตรดีเปียกมาเอางี้
อยากจิบบายไปเฮ้
แหมอยากจิบไวน์ไวน์อะไรไวน์ขาวเหรอ
ไว้ตัวลาย
<laughs> นี่เดี๋ยวพาไปดูในในห้องห้องโคตรดีทุกคนคือห้องแบบดีสัตว์ดีสัสอ่ะ
บอกอะไรให้นะพี่คิง ถ้าห้องห้องอย่างเงี้ย
อ่ะ
อย่างหนึ่งเลย
อ่ะ
หาแส้
กุญแจมือ
แส้กุญแจมือ
ทำไง แล้วห้องดีสัตว์อ่ะกูบอกเลยนี่อย่างนี้เลย เปียก
เอา
ติดกันติดเหลืองนะติดเหลืองนะ
ทำบ่อยทำบ่อยเล่นแล้วก็ เอ้ยเอ้ย
ติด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 
เอ้ยมันเป็นไรเออทำบ่อยทำบ่อยเออจริง
เอวก็ดีอ่ะเอวก็ดีอ่ะเอวก็ดีอ่ะ
เอวจริงๆอ่ะ
จำยาวบ่อย
แล้วก็เดี๋ยวผมจะคือห้องนอนอ่ะผมบอกเลยว่าดีแบบดีมากตั้งแต่ที่ผมเคยไปพูลวิลล่าแบบทุกที่เลยนะครับคือที่นี่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ห้องน้ำเฮ้ยเปีย
ใช่
ห้องน้ำก็สวยห้องน้ำก็สวย
ทำอะไรอ่ะ ไหนดู
คนใหญ่
เย้
ห้องน้ำคนใหญ่อ่ะ
คือห้องห้องอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกห้องอยู่แล้วนะครับคือห้องน้ำห้องนอนจะเป็นแบบนี้หมดนะครับแล้วซึ่งตรงนี้ผมชอบตรงนี้อย่างนึงเว้ยนี่
อ่า
จับปุ๊บ
อ่า
เอียงตัวหน่อย
อ่า เออ คืออะไรอ่ะคือจับ
ก็ที่มึงทำกับน้องโซดา
เฮ้ยทำ
โอเคนะครับทุกคนยังไม่หมดแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพารู้ไหมครับทุกคนว่าบ้านหลังเนี้ยมีอะไรด้วย
อุ้ย
มีอะไรเพื่อน
โบลิ่ง
เย็ดดาว
มีโรงหนังด้วย
เป็นโบ มีโรงหนังส่วนตัวด้วยทุกคนคือแบบโคตรดีแล้วก็มีห้องอันนี้กูชอบสุดก็คือห้องซาวน่าเพราะว่าผมเป็นคนชอบซาวน่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดู
อ่า ใช่ สาวหน้าคนถอยเลย
ก็คือผมจะบอกวัยรุ่นพูลวิลล่าทั้งหลายนะครับก็คือบ้านหลังนี้นะเดี๋ยวผมจะบอกราคาจริงนะไม่ใช่แสนสองนะราคาจริงคือหกหมื่นบาท
อืม
หกหมื่นแล้วก็บวกค่าเขาเรียกว่าค่าประกันอีกหมื่นหนึ่งซึ่งก็อาจจะเสียเยอะอยู่แหละก็ตีไปประมาณเจ็ดหมื่น
ใช่ใช่ค่าประกันค่าอะไร นะแต่แต่คือว่าโซเยอร์พัทยา
เออ
สองสามพันไม่รู้เรื่องนะ
แล้วเราหารกันไหมเนี่ย
ไม่ได้หารพี่กิ๊กจ่ายคนเดียวไง
เออก็วัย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 รุ่นพูลวิลล่าเขาไม่หารกันอยู่แล้วนะ
จ่ายไง ใช่แบบ
หกหมื่นนี่ถ้าสามสิบห้าคนต้องหารคนเท่าไหร่อะ
โอ้ไม่ไม่รู้อ่ะไม่ได้ตกเลขไม่ไม่รู้จริงไม่จริง
เป็นอะไร จริงเป็นอะไรเปียก
ก็คือว่าพัทยานะครับผมโซเยอร์ก็
เอางี้ง่ายๆเลยสมมติถ้าเรามากันเจ็ดคนนะบ้านเจ็ดหมื่นเราหารคนเท่าไหร่ลองคิด
หารคนละเจ็ดพันห้าก็คนละเจ็ดพัน
พูดอะไรอ่ะ
เจ็ดพันหกพันมั้ง เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเรามาเจ็ดคน
เออ
หารคนเท่าไหร่
เจ็ดพัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดเออช่างแม่งเหอะพี่
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันในบ้านอีกแบบค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนมา
เยอะเยอะ
อันนี้นะครับทุกคนก็คือห้องซาวน่านะครับทุกคนไอ้เปียกมันไม่ได้มีซาวน่าอย่างเดียวด้วยมึงดูเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยเยสสัมผัสด้วย
เฮ้ยอ่าเฮ้ยไอ้เปียกมันกดอะไรเล่นเนี่ย อ่า
เออไป
ดูดูห้องนวดเปียก
พอมากเนาะ
อ่ะ
อ๋อ เฮ้ยเยส
นี่คือห้องซาวน่าที่แบบผมต้องการมากๆเลยครับพอซาวน่าเสร็จปุ๊บเหมือนเหมือนเหมือนอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนวัยรุ่นเลยนะเหมือนวัยรุ่นเหมือนเหมือนเหมือนญี่ปุ่นอะยากุซ่ายากุซ่า
เออสักเต็มหลังเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราโชว์
ไม่เอา
เดี๋ยวไอ้ไอ้ดูเดี๋ยวดูดูดูผมบอกเลยว่าไอ้เปียกก็มีรอยสัก
อ่ะดู
โหลายแตก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพ่อด่าเดี๋ยวพ่อด่าเดี๋ยวพ่อด่าตีพ่อด่า
ขอดูขอดูขอดู
พ่อด่า
ก็คืออันนี้เป็นห้องซาวน่านะครับก็คือซาวน่าเสร็จปุ๊บทำอย่างนี้เลยอ่ะเปียกพอพอพอเราซาวน่าเสร็จ
พี่จ๋านวดไหมคะอ่า ใช่
นอนแล้วให้คนนวดนวด
อ่านวดเราต้องนวดตรงแขนไอ้ตรงขาตรงเอวแล้วก็
อืม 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 ไปไอ้เหี้ยเปียกไอ้ดอกอันนี้ก็คือห้องซาวน่านะครับก็คือบ้านหลังนี้ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับทั้งซาวน่าทั้งชิลทั้งแบบหลายอย่างเออแต่ยังไม่ได้พาไปดูโบลิ่ง
บอลลิ่ง อ่าไปไปไป
ผมบอกเลยถ้าทุกคนเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยทุกคนชอบมากจริงๆเป็นห้องแบบห้องเชือดห้องเชือดแล้วดูห้องโบลิ่งเขามันเป็นแบบทางเดินแบบแบบอย่างเงี้ย
ใช่ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเข้าโซนเข้าโซนเข้าโซนนี่นะผม
มันเป็นห้องลับอะ ห้องลับอะ ดูดูแค่ทางเข้า
อันนี้ก็คือว่าผมเช่าเองนะครับผม
ดู ไม่ดูแค่ทางเข้าดู โคตรเฟี้ยว
เฮียเฟียวฟ้ามะพร้าวเงาะ
โคตรเย็นอะ โอ้โห
อุ้ย เฮ้ย
มีมีดีเจด้วยอ่ะ
ทุกคนดู นี่นะครับทุกคนก็คือห้องโยนโบลิ่งนะครับ
ผมแม่งดีเกินแม่งดีเกิน
โคตรดีทุกคนมาดูนี่แล้วผมบอกเลยสมัยก่อนอ่ะผมเคยผมผมผมเคยเป็นแชมป์โบลิ่งด้วยมึงเชื่อไหม
อ่า เชื่อ
มึงมึงเชื่อหมดทุกอย่างแหละมึงนี่แล้วผมชอบอย่างหนึ่งถ้าผมแบบเอางี้ดีกว่าถ้าพวกมึงไม่มานะแล้วกูมาคนเดียวนะกูจะทำไงรู้ป่ะมาดูเฮีย
อ่า พี่พี่พี่ลองพี่ลองเราอาขา
อ่ะ
เนี่ยอีกข้างนึง
อ่ะ
เฮ้ยเปียก
ไอ้เจ๊ทำอะไรอ่ะ
เปียกขาก็คืออยู่พอนะครับผม
คือที่นี่แบบดีมากไอ้ไอ้ป๊อปคอร์นมานี่ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
มีเหรอ
ไปเอามาจะกินจะดูหนัง
มันไม่มี
จะดูนี่ก็ซิล่า
โอ้โหโอ้โหทำผสมขึมแต่ดูหนังการ์ตูนแบบนี้ก็ไม่เอา
อะไรหนังการ์ตูนอะไรไม่รู้จักก็ซิล่าเหรอครับ
รู้จักครับไม่เคยดู แค่นั้นแหละ
ก็นี่ทุกคนค่อนข้างดีนะครับก็คืออันนี้มันเป็นแบบเบาะแบบดีด้วยนะผมบอก
เอ็นได้ปะ
เอ็นได้ดิเอ็นได้แบบได้เลยนี่นี่เอ็นตรงนี้
โอ้มีปุ่มกดด้วย
นี่
โอ้โหโอ้ยเฮียโคตรเฟี้ยว
เฮียไอ้เบียบ
อุ้ยโคตรสว่างอ่ะ
โอ้โหโคตรดี
ใช่เหรอ
จะได้ดูหนังกันสิ
อ่ะ
เอางี้กูจะบอกให้นะง่ายๆเลยเรามากี่คนสมมติว่าวันนี้เรามากันยี่สิบคนสมมตินะไม่ต้องนอนห้อง
อ่า
นอนแม่ง
อ่า
นอนได้ตรงนี้แหละสบายกว่าในห้องอีก
ไม่มีเตียงคู่ด้วย
ไอ้เบียร์มันเคยดูคลิปสมัยก่อนมาที่เขามีมีอะไรกันในโรงหนังอะ
เคย
เนี่ยแหละกูว่าอย่างเงี้ยดีเลยเนาะ
เออใช่เพราะว่า
จิวอันนั้นคือจออันนั้นแบบมันอาจเป็นจอแบบจอแบบนี้
เขาเรียกว่าจอโปรดิวเตอร์
เออจอโปรเจคเตอร์ <laughs> จอนะ
จอโปรดิวเตอร์
ฮะ
จอโปรดิวเตอร์
โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์อุ้ย
เออ
อุ้ยโทษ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 
อุ้ย
เออทำอะไรอ่ะ
พี่นอน นอนเพลินไปหน่อย
โอ้โหยังเกินไปป่ะไอ้เหี้ย
ก็นี่นะครับอันนี้ก็คือห้องดูหนังนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะโยนโบลิ่งโชว์ทุกคนไอ้เปี๊ยกโยนโบลิ่งกูแบบก็คือข้างบนอ่ะมันจะอยู่ได้ถึงประมาณห้าทุ่มนะครับจะเสียงดังได้ถึงห้าทุ่มแล้วก็ต้องลงมาข้างล่างกันต่อสมมติถ้าแบบกินเหล้าต่ออะไรอย่างงี้ถ้าโนเนียต่ออยู่นะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะโยนโบลิ่งโชว์ทุกๆคนนะครับคือ
อยากจบคลิปแล้วก็แบบดึงหนึ่งสนุกอะไรอย่างเงี้ยมีใครกล้าไหม
คือจริงๆคือผมบอกเลยว่าสมัยก่อนคือผมเคยไปแข่งจริงๆนะอันนี้พูดจริงๆ
ขี้โมงแล้วหนึ่ง
ใครถาม
เออ
โอ้โห
สักทีนี่ทุกคนนี่เย้โบลิ่งโคตรเท่โบลิ่งมีสีด้วยอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโชว์เลย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เดี๋ยวกูขอโชว์ก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
มาเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวดูกูไม่ต้องปล่อย
โอเคโอเคโอเค
มึงดูนะเอาให้กูเอาไหนมึงดูอยู่ ดูนี่นะ
เอาได้ไปอ่า
อ่าหมดไหมปกติโยนโบลิ่งต้องโยนสองครั้งใช่ไหมมึงดูกูการโยนของกู
อ่า ขอทีเดียวหมดขอทีเดียวหมด
อ่า
กูหลบแล้วนะกูหลบแล้วหนึ่ง
อ่าครับ
การโยนโบลิ่งอ่ะ
อ่า
อ่า
มันต้องมีการรำเหมือนมวยไทย
อ่า
อ่า
มันต้องมีครู
ต้องงอนิ้วด้วยนะงอนิ้วนะงอนิ้วยังไงอ่ะ
โอ้ยเมื่อยวะ คนเมื่อยมาดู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 ท่าโยนของผมครับฮึบ ฮึบ
เย้ เชี่ย
งงกันหมดงงกันหมด
เชี่ย โคตรฟุกอ่ะ
ผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยเคยแข่งโบลิ่งผมพูดจริงๆอันเดี๋ยวจะหาว่าฟุกเดี๋ยวจะหาว่าฟุก
ทำได้ไงอ่ะ
เอาอีกรอบ
เดี๋ยวจัดให้ดูอีกทีนึง
มันเป็นไปได้ครับเจ้าครับทุกคน
เดี๋ยวจะหาว่าฟุกอันเนี้ยจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะกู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 มีโอกาสโยนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะแต่ว่ากูจะโยนแบบครั้งเดียวเลย
อ่า เอาได้
อ่ะลำอีกแล้ว งั้นทำเราอย่างเดียว
ปุ๊บ ปุ๊บ
น่าจะฟุกอ่ะเมื่อกี้
ดูอันนี้หมดไหมเปี๊ยกมึงดูนะมึงว่ากูของกูหมดไหม
เอาหมดหมดเชื่อเชื่อเชื่อก็เชื่อ
บอกเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยมีคนหลังพูดจริงล้างไม่ดีมันเหลอะมันเดี๋ยว
เอาหมดแล้วนี่ไง
หมดแล้ว
อ่าโอเค
ขอเคลียร์ครับ
เอาผมขอโชว์ลูกนึงได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้อ่ะอ่ะตรงนี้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 
อ่า
ของผมไม่ต้องลำ
ลำ ลำอ่า
เออ
แค่นี้
ลำลำ
อ่ะอ่ะ
ดูนะ
เชิญครับเชิญครับ
ลูกลูกพังลูกตรงลูกไม่ตรงนะ
โอเคนะครับทุกคนบ้านก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างครบเนาะแล้วแบบลำโพงดีแต่ผมไม่ได้เปิดนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวลิขสิทธิ์นะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับแต่ว่าราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับปกติ
แนะนำแนะนำดีกว่า
ปกติเวลาเราไปเปิดบ้านกันก็แค่แปดเก้าพันแต่ว่าอันนี้คือผมอยากเปิดวันเกิดดิวแบบที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับซึ่งแต่ว่ามันเกินยี่สิบห้าคน
อ่า ใช่
แล้วผมก็ต้องเลื่อนวันมาเป็นวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับทุกคนก็โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องปิดก่อนเพราะว่าวันนี้
อ่าโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเป็น
เมื่อกี้มันทำอะไร
มันทำเงี้ยโยกไข่โยกไข่
โอ้โหไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด
งัดใส่
subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ไปกันสวัสดีครับ